มาเล่นแต่เช้าเลย น้องพรรษากับพี่แซลมอน พี่แซลมอนนี้จะตัวใหญ่นะคะ น้องพรรษานี้ตัวเล็ก แมวทั้งสองตัวเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ใช่แมวเราเองไม่ได้ขอมาเลี้ยงนะคะ คือว่า เขาโดนปล่อยทิ้ง ทั้งสองตัวเลย เราก็เลยต้องเลี้ยง ส่วนน้องพรรษาเนี่ยคือโดนปล่อยวัน เข้าพรรษานะคะ ไปเจอเขาอยู่ที่สามแยกก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ย ตัวเล็กๆ ยืนสู้กันกับหมาที่ตัวใหญ่ๆ อยู่ตรงสามแยกบังเอิญเรา ขี่จักรยานมาเจอพอดี เขายืนตัวโก่งเลยสู้กับหมาตัวใหญ่ๆ เขาไม่ยอมแพ้ขนาดตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเรามาเจออุ้มกลับมาบ้าน อ่ะ ก็เลยว่าทำใจละ จะตัวผู้หรือตัวเมียยังไงก็ต้องเลี้ยง พอมาถึงบ้านน้องชายก็เลยถามว่าตัวผู้หรือตัวเมียนั่นน่ะ ก็เลยเพิ่งเอามาดูตัวผู้โล่งใจไปนิดนึง แต่พี่แซลมอนนี้เป็นตัวเมียค่ะ น้องพรรษานี่ตัวผู้ พี่แซลมอนเนี่ยทำหมันเรียบร้อยแล้ว ไม่ไหวเผื่อเกิดมาอีกคงจะเลี้ยงไม่ไหว ทุกทีน้องพรรษาเนี่ยจะนอนบ้านคุณยาย แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไงเขามานอนที่นี่ ตื่นขึ้นมาก็เจอเขาพอดี เขาน่ารัก ดื้อซนมากเลยไอ้ตัวเล็กเนี่ย ชอบกัด สงสัยนึกว่าตัวเองเป็นหมาหรือเปล่าไม่รู้ แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ไม่ต้องเข้ามาหานี่ แค่นี้ก่อนนะคะ เล็กๆ คลิปเด็กๆ เล่นกันตอนเช้าๆวันที่ฝนตก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ฝากกด ติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ มือใหม่เพิ่งหัดทำ อาจจะยังไม่ดีพอหรือยังไงก็ขออภัย ไว้ก่อนนะคะ ขอกำลังใจหน่อย นะคะ ให้ ผู้ อะไรอะ จะรับเบี้ยยังชีพอะช่วยหน่อย <laughs> อยากจะทำ ฝึกฝนสมองบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ขอกำลังใจกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ